มาเราจ้าพี่น้อง FC น้องหวานทั้งหลายบ่ต้องสงสัยเลยเสียงคือหาย โอ้ย ไปเที่ยวมาหน่อยนึงอ่ะมื้อนี้ผู้ใดอยากได้รถคันนี้ทุเรียนหนึ่งหน่วยแลกรถกลับบ้านได้เลยแลกเงินดาวกลับบ้านได้เลย เงินเดือนแค่15,000เป็นเจ้าของคันนี้ได้สบายบ่ต้องใส่เงินดาว เอาแค่ทุเรียนหนึ่งหน่วยมาแลกกับน้องหวาน มาเบิ่งสเปครถกันนะคะสำนี้เป็น Toyota นานาหมูปลารถปี2021 งามอีหลีนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Smart Cab แม้สีดำแบบนี้หลายคนตามหาได้ว่า ผู้ใดอยากได้คันรถสีดำมาเลือกมาจัดกันได้เลยเด้อลูกค้าเด้อแล้วก็คันนี้เนาะเลขไมล์แค่20,000กว่ากิโลเท่านั้นแม้เลขไมล์น้อยหน่อยแม้ผู้ใดอยากได้อยากเป็นเจ้าของคันนี้มาเลย มาเลยนะคะ คุณลูกค้าทั้งหลาย อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ง่ายๆ สบายๆเลยแค่โอนจอง 199 บาท จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีฮอดบ้านส่งรถให้ฟรีฮอดเฮือนเลย ผู้ใดอยากได้คันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061 478 6595 หรือว่าลูกค้าอยากมาทดลองขับรถก็นัดคิวน้องหวานได้เลยเดี๋ยวน้องหวานจัดโปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็จัดแบบจุกๆให้เลยสำหรับมื้อนี้น้องหวานขออนุญาตไปรักษาตัวเจ้าของก่อนเด้อเดี๋ยวเราพบกันอีกที่สวัสดีค่ะ